เบลล่า เผยสถานะนอกจอ โป๊ปธนวรรธน์หลังกระแสจิ้นให้เป็นแฟนย้ำไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกัน แอบหวังพรหมลิขิตเรตติ้งทะลุเลขสองตัว กระแสยังแรงอย่างต่อเนื่องสำหรับละครพรหมลิขิตภาคต่อบุพเพสันนิวาสหลังเมื่อคืนนี้ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ทำนิวไฮด้วยเรตติ้ง เจ็ดจุดเจ็ดสี่ ทุบสถิติใหม่สูงสุดตั้งแต่ละครออกอากาศมา ล่าสุดเบลล่ารานีได้ออกมาผิดเผยในงานรอบปฐมทัศน์หนัง Congrats My Ex ลุ้นรักป่วนก๊วนแฟนเก่า ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์ชั้น หก สยามพารากอนว่ารู้สึกมีความสุขมาก เพราะอุตส่าห์ตรากตรำทำมานานตอนนี้เรตติ้งเจ็ดปลายปลายแล้วถ้าดูตามสถิติมันเป็นไปได้ ตัวเลขในฝันก็อยากให้เรตติ้งเป็นเลขสองตัว ถามว่าได้ไปมูมาหรือไม่ไม่ได้มูแต่ได้มีการไปไหว้พระพรหมในวันแรกก่อนละครออนแอร์เพราะว่าก่อนหน้านั้นยังไม่มีโอกาสได้ไปไหว้พอดีไปทำงานที่ช่องแล้วพี่หน่อง อรุโนชา ถามตนว่าได้ไหว้หรือยังซึ่งตนลืมนึกไปเลยว่าชื่อเรื่องพรหมลิขิตเลยได้ไปไหว้พระพรหมมา แต่ไม่ได้บนแค่บอกว่าให้พระพรหมท่านลิขิตตามชื่อเรื่องเลย ดีใจที่คนมีความสุขกับการดูละครของเราอย่างที่บอกว่าเราทำเต็มที่จริงๆ ตนพยายามดูสดเหมือนกับทุกคนแต่ถ้าอยู่ข้างนอกก็จะเปิดออนไลน์ ยังไงหนึ่งยอดนั้นต้องเป็นของเรา หัวเราะ จริงๆส่วนตัวไม่ได้ไม่วางใจในแง่เรตติ้ง ไม่ได้มองในจุดนั้นสักเท่าไหร่ แต่ว่ายังไม่วางใจในของเรื่องราวมากกว่ายังลุ้นเหมือนกันที่ทุกคนลุ้น เพราะมันยังเหลืออีกตั้งหลายตอน ผู้สื่อข่าวถามถึงกระแสจิ้นให้เป็นแฟนกับโป๊ป ธนวรรธน์ แฟนๆลุ้นได้ไหม เบลล่ากล่าวว่ายังไม่เห็นเลยไม่ได้อ่าน feedback สักเท่าไหร่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไร กับพี่โป๊ปก็เหมือนเดิมเหมือนเรารู้จักกันมานานแล้วรู้จักนิสัยใจคอแบบจริงๆ หมายถึงว่ามันเห็นกันในทุกมิติไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นอะไรกัน ถามว่าเป็นพี่น้องดีกว่าไหม มันก็ไม่ใช่ฟีลแบบกัลยาณมิตรประมาณนั้นเกื้อหนุนกันส่วนว่าลุ้นไม่ขึ้นเลยหรือเปล่า อย่างที่บอกว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมีสถานะกันหรือเราจะคบกันหรือเรารู้จักกันแบบไหนคือมันไม่ใช่ มันข้ามคำนั้นไปแล้ว